สวัสดีค่ะ พบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนจะมาหาวัสดุนะคะ ที่จะนำไปใช้เป็นส่วนผสมในการปรุงวัสดุปลูกนะคะสำหรับ ต้นไม้ของเราค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าฝนจะหาวัตถุดิบด้วยอะไรได้บ้างค่ะ โดยที่เรานะคะ ใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุด หรือแทบจะไม่มีต้นทุนเลยล่ะค่ะ ไปเลยค่ะ
เราเจอวัวค่ะ เดี๋ยวฝนจะนำขี้วัวนะคะ ไปเป็นวัตถุดิบด้วยค่ะ นี่คือต้นมะพร้าวนะคะ เราสามารถใช้ใยมะพร้าวตรงนี้เป็นวัตถุดิบผสมดินปลูกได้ค่ะ
นี่นะคะ ดินขุยไผ่นะคะ ดินที่อยู่ใต้ต้นไผ่เนี่ยจะมีความร่วนซุยมาก แล้วก็จะมีจุลินทรีย์โดยธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็น จุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มักจะเกิดใต้ต้นไผ่นะคะ เดี๋ยวฝนจะเอาใบไผ่นี้นะคะ ไปไว้เป็นวัสดุปลูกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นใบของต้นทองกวาวค่ะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าต้นจานนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นใบของเขา จริงๆเราควรจะให้เขากรอบกว่านี้หน่อยนะคะ เราก็จะสามารถที่จะบี้เขาได้ง่ายๆค่ะ อ่า เราก็เอาไปเป็นวัสดุปลูกได้เหมือนกันนะคะ เราจะต้องใช้ใบไม้ หรือว่าเขาเรียกว่าซากพืชนะคะ หลายหลายๆชนิดเพื่อที่เพราะว่า ใบไม้แต่ละชนิดนะคะ เขาจะมีสารอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ยจะมีแตกต่างกันค่ะ ในใบไม้แต่ละตัวนะคะ ไปหาใบไม้ชนิดต่อไปค่ะ ใบของต้นยางนานะคะ อ่า เราก็จะนำเขา ไปเป็นวัสดุปลูกร่วมด้วยค่ะ นี่เก็บไปให้หมดเลย โอ้เก็บไปเยอะๆเลยก็พอเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ค่อยนำเขาไปบดอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ไปเดินทางต่อ หาวัตถุดิบ อันนี้จะเป็น ใบต้นว่านะคะ โอ้ข้างล่างนะคะ ย่อยสลายแล้วค่ะ ดีมากๆเลย มีเมล็ดต้นว่าด้วยนะ อันนี้เป็นว่ายักษ์นะคะ รสชาติหวานมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบของต้นว่าด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีใบก้ามปูนะคะ หรือว่าไม่มีดินหมักใบก้ามปู เพื่อนๆสามารถใช้เป็นดินที่หมักกับใบไม้ทุกชนิดที่เราหาได้เลยนะคะ ในพื้นที่ของเราค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ใบนี้ที่ฝนถืออยู่ ต้นนี้จะเป็นใบของต้นว่าค่ะ เราก็สามารถนำมา ทำเป็นวัสดุปลูกได้นะคะ ส่วนผสมในการปลูกไม้ของเราได้ค่ะ อ่า แล้วใบของเขาก็เนี่ย ร่วนมากนะคะ เราก็แค่บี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 เท่านั้นเอง เดินทางต่อได้แล้วค่ะ เศษใบไม้ผุนะคะ มีฝาเบียร์ด้วย มาได้ไงเนี่ย นี่เราอินทรีย์นะ เราไม่กินเบียร์ไม่กินอ้อไม่ใช่โอ้มีฝา ไปแล้ว อันนี้เบียร์ช้าง ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทรายทรายก่อสร้างนี่แหละค่ะ แล้วก็มีฝาเบียร์ด้วยนะคะ ตึงโป๊ะ มาได้ไงเนี่ย อ่ะ ทีนี้ เรานะคะก็จะใช้ทรายก่อสร้างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วในทรายนี่นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ หินกรวดนะคะ หินกรวดแม่น้ำแบบนี้ เราสามารถนำทรายนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปร่อน แล้วก็แยกกรวดออกมาก็ได้นะคะ หรือจะไม่ต้องแยกก็ได้ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ใช้หินทรายพวกนี้นะคะ ในการที่จะ ทำให้วัสดุของเรานะคะ โปร่งขึ้นค่ะ ใช้แทนเพอร์ไลท์หรือว่าใช้แทนหินภูเขาไฟได้นะคะ นี่ฝนจะโกยกลับไปด้วย โกยก็โกย จ้องทรายแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ เราก็จะขูดเอาหน้าดินอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นดินทรายที่ เอ่อหรือเขาเรียกว่าถ้าในภาษาพื้นถิ่นนะคะ จะเรียกว่าดินโคกนะคะ ก็คือ เอ่อเป็นดินปนทรายหรือว่าดินที่เขาใช้ปลูก เอ่อ ดินที่เขาใช้ปลูกมันสำปะหลังอะค่ะ นะคะ เราก็สามารถใช้ ทรายอันนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีทรายก่อสร้างนะคะ สามารถใช้ทรายที่ หรือว่าดินร่วนปนทรายที่อยู่ในพื้นที่ของเราได้นะคะ ฝนก็จะ ใช้ทั้งสองอย่างเลย หอบแหกค่ะ แดดร้อนด้วย แล้วก็ พูดไปด้วย ก็จะเหนื่อยด้วยนะคะ ค่ะ แต่เพื่อทุกคนนะคะที่ถามมาว่า โอ๊ยเหนื่อย แต่เพื่อทุกคนนะคะที่ถามมาว่า ถ้าไม่มีวัสดุนะคะที่เราจะหาซื้อได้ทั่วไปเนี่ย เราจะใช้วัสดุอะไรในท้องถิ่นได้นะคะ ฝนก็เลยพามาในที่สวนฝนเลยค่ะ นะคะ ร้อนค่ะ แดดเปรี้ยงเลย ไม่ต้องใช้อะไรนะเธอเขาเรียกว่าอะไรนะ
รีเฟก
ไม่ต้องใช้รีเฟกเลยค่ะ เอาเดินผ่านไม่ดูกล้องเลย ไม่ต้องใช้รีเฟกเลยค่ะ หน้าสว่างหรือหน้าดำก็ไม่รู้ค่ะตอนเนี้ย โอ้ อ้าว โอเคค่ะ ได้วัสดุเกือบครบแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนจะไปหาวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ ไปเลย และตรงนี้นะคะก็คือใบมะขามเทศนะคะ ซึ่งใบมะขามเทศเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ เหมือนกับต้นเหมือนเหมือนกับใบของใบก้ามปูเลยนะคะ ฉะนั้น ถ้าเรามีใบมะขามเทศนะคะ ก็ให้เก็บไปด้วยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีไนโตรเจนสูง ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ให้เราเก็บตรงช่วงที่ เอ่อที่เขาแบบทับถมอยู่ล่างๆแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหมักนะคะ เราก็นำไปผสมวัสดุปลูกได้เลย ดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามเทศนะคะ ก็จะ ร่วนซุยค่ะ แล้วก็จะมีใบมะขามเทศนะคะ ที่เอ่อ ทับถมหมักเขาเรียกว่าอะไรนะ ย่อยสลายแล้วค่ะผุๆแล้วแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือดินร่วนชั้น คือดินร่วนชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็มีไนโตรเจนสูงด้วยค่ะ ถ้าจะถ้าเราเจอต้นมะขามเทศนะคะ ไปโกยมาได้เลยนะคะ ฝนจะเอาไปเยอะๆเลย อ่า นี่ค่ะ ใส่ลงไป โอ้น้ำ เออที่สำคัญนะคะ ระวังหนามมะขามเทศด้วยนะคะ เมื่อกี้โดนไปแล้วนะคะ หนึ่งดอก ดินดีมาก มีด้วงด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เป็นด้วงนะคะ เป็นตัวอ่อนของด้วง ซึ่งเขาเนี่ยจะชอบกัดกินรากต้นไม้นะคะ อย่างถ้าเป็น ถ้าเราปลูกต้นไม้เอาไว้ในกระถางหรือว่าในวัสดุที่มีดินมีความชื้นดีนะคะ เขาก็จะมาวางไข่แล้วตัวนี้แหละค่ะ จะกัดกินรากต้นไม้เราทำให้รากต้นไม้ของเรานะคะ ไม่เจริญเติบโต หรือว่าตายได้ค่ะ เพราะว่าในกระถางกระบองเพชรฝนนะคะ ที่อยู่ที่สวนเนี่ย ก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยหลายกระถางเลยละค่ะ และในกระถางหนึ่งก็มีหลายตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยโอเคนะคะ โอ้กิ้งกือค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะให้ความรู้ด้วย กิ้งกือนะคะจะมีคุณสมบัติช่วยในการย่อยสลายนะคะ ช่วยในการย่อยสลายซากพืช แล้วก็ซากซากพืชนะคะ ใบไม้ที่ทับถมอยู่บนดินค่ะเอ่อมีหน้าที่เดียวกันกับไส้เดือนเลยนะคะ แล้วเวลาที่เขาถ่ายออกมานะคะ ก็จะนี่ อันนี้ก็คือถ่ายของเขานะ ลามูลของเขานะคะ ที่ออกมาก็จะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะคะ กับมูลของไส้เดือนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ในการบำรุงดิน อ่า เราก็จะวางเขาไว้ให้เขาบำรุงต่อไป ตรงนี้ ดูนะเพื่อนๆ ฝนขอโชว์ดินที่สวนฝนเอง ผุแล้วก็ย่อยสลายแบบดีมากๆเลยนะคะเนี่ย โห ถ้าเราหาซื้อดินใบก้ามปูไม่ได้ เราก็หมักเอาเองก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่พอเดี๋ยวมาเก็บใหม่ สวนเราเองกลัวอะไร ปะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ใบไม้ผุค่ะ อันนี้เป็นใบมะขามเทศ ที่มีไนโตรเจนสูงมากนะคะ ไปไป ลุย ไปค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะนำมาทำเป็นวัสดุปลูกนะคะ ก็คือถ่านนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เรามาเอาถึงเตาเผาถ่านเลยนะคะ ไซส์ถ่านที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นถ่านไซส์ประมาณนี้นะคะ เล็กๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะนำไปผสมในวัสดุปลูกนะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้เป็นถ่านชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็หาเศษหาเลยกองเดียวยังไม่ได้เอากองนู่นเลย เป็นถุง นี่นะคะ นอกจากจะได้ถ่านแล้วนะคะ เราก็ยังได้ขี้เถ้าด้วยนะ มีเด็กบางคนนะคะ อยากออกกล้องค่ะ สนองเขานิดนึง อ้าว โอเค น่าจะเพียงพอแล้ว เอาแค่ถุงเดียวพอ
อุปรีครับนี้
นะ พอไหม ไม่พอหรอก เอาถุงแล้วกัน นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบนะคะ ในการผสมดินปลูกของฝนค่ะ ก็จะมีวัวนะคะ เป็นส่วนผสม ไม่ใช่ จะใช้ฟางค่ะ เราสามารถนำฟางนะคะ มาใช้ในการปลูกไม้ของเราได้ค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นวัสดุที่เราสามารถนำมาผสมเป็นดินปลูกได้นะคะสำหรับต้นไม้ของเราค่ะ และที่ฝนหาได้ในครั้งนี้นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นถ่านนะคะ เราสามารถใช้ถ่านแทนเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ หรือว่ามะพร้าวสับก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแกลบดิบค่ะแกลบดิบนะคะ เราสามารถใช้แทน ขุยมะพร้าวแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ ส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นทรายนะคะ ทรายเนี่ยเราจะใช้แทนดินปลูกนะคะ พวกดินหมักใบก้ามปูแทนอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ เป็นวัสดุปลูก ได้เลยนะคะสำหรับทรายนี่นะคะ ใบมะขามเทศนะคะ เป็นใบมะขามเทศ ตัวใบมะขามเทศนี่นะคะ เขาจะมีไนโตรเจนสูงค่ะ เหมาะสำหรับนำมาใช้ปลูกไม้ใบหรือว่าไม้เขียวนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเศษใบไม้ผุนะคะ เป็นต้นหญ้าแล้วก็ใบไม้หลายๆชนิดนะคะนำมารวมกัน ที่เราต้องใช้หลายๆชนิดนะคะ เพราะว่าใบไม้แต่ละใบนะคะ หรือว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเขามีสารอาหารที่อยู่ในใบของเขานะคะ ไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นหลายๆชนิดมารวมกันก็จะทำให้เป็นอินทรีย์วัตถุที่สมบูรณ์ค่ะ และยังมีวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำมาใช้แทนสแฟกนัมมอสได้ค่ะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ใช่ฤดูของเขานะ ฝนก็เลยไม่สามารถหาตัวอย่างมาให้ได้นะคะ ตัวนั้นก็คือฝักนุ่นค่ะ ต้นนุ่นของเรานั่นเองนะคะ ต้นนุ่นนะคะ เขาจะมีใยนุ่นเป็นสีขาวๆนะ ถ้าเราได้ฝักนุ่นมาเราก็นำใยนุ่นนะคะ มาผสมในดินปลูก เราสามารถนำใยนุ่นนะคะ มาใช้แทนสแฟกนัมมอสได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นวัสดุปลูกนะคะ ที่เราสามารถหาได้ทั่วไปนะคะ ตามท้องถิ่นที่เรามีเลย เรานะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์หรือว่าสแฟกนัมมอสอะไรเลยนะคะ สามารถใช้วัสดุปลูกพวกนี้ค่ะ ในการปรุงดินปลูกให้กับต้นไม้ของเรานะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรดินปลูกนะคะ จากวัตถุดิบพวกนี้ สำหรับแคคตัสไม้ใบและไม้ด่างค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ